สวัสดีครับ พี่น้อง มาพ้อกับช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับผม เกษตรพาเฮ็ดพาเล่นพากินพาเที่ยวครับ สวัสดี FC Thailand ครับ สวัสดี FC ทั่วโลกครับผม วันนี้ก็เลิกโอแล้วครับ ทำโอทีเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิไปสำรวจเบิ่งแบ้ออกลูกครับ ตอนแลงนี่สิออกจักตัวพี่น้อง รับชมรับฟังครับผม มื้ออื่นนี่จะได้อุลตราซาวด์ครับผมนี่ ว่าตัวใดสิบ่มีลูก แต่ว่าอุลตราซาวด์ไปรอบนึงแล้วล่ะ เฮาก็สิอุลตราซาวด์อีกรอบครับ ตอนนี้ก็ออกตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง เฮาสิหยอดสะดือมัน นี่ครับ เฮาก็สิหยอดสะดือด้วยอันนี้ครับ หยอดสะดือลูกมัน ให้สะดือมันแห้งครับ ค่อยสิบ่ตาย บำรุงหญ้าเต็มที่แล้วครับนี่ ข้าวโพดหญ้ากินเต็มที่ครับ มื้ออื่นหมอก็สิมาอุลตราซาวด์ อุลตราซาวด์หนึ่งคอก สองคอก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคอกครับ อุลตราซาวด์เจ็ดคอก นอนเองเลงอยู่หั่นเนาะ มันนอนเตือนตาย ท้องใหญ่ๆ ออกตัวเดียววะนี่ นี่ครับ เดี๋ยวได้อุลตราซาวด์นี่ออก ลูกตายคาท้อง เบ่งบ่ออกครับ ก็เลยได้จกออกซอยพี่น้อง จะปีแม่อันไว้ครับ เอาไว้จะขาย อยู่ก็บ่รอดครับ เพราะมันตายท้องกลมแล้วมันเบ่งบ่ออกครับ แบ้แม่สาว ตัวใดล่ะ นี่ตัวนี้ครับ จะเปลี่ยนไว้มื้ออื่นสิได้จับออก แบ้แม่สาวเบ่งบ่ออกครับ ท้องใหญ่ๆ ก็ออกตัวเดียวเด้นี่ เดี๋ยวค่อยเอาแบ้น้อยขึ้นไป เฮาสิมาป้อนนมทางล่างครับ แล้วสิมาหยอดสะดือมัน ให้มันเลียลูกมันก่อน นี่แหละครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงครึ่งครับ มืดตื้อๆ แล้วเข้าหน้าหนาวแล้ว ยามมื้อเช้าหนาวครับ ได้เปิดแอร์อุ่นนอน มื้อวานนี่ออกหลาย เนี่ยตอนแลงครับผม ตอนเช้าก็ออกหกตัวครับ ตอนเช้า เดี๋ยวจะพาขึ้นไปกินนมครับนี่ครับ เขาก็สิใส่แม่ขับรถไถขึ้นไปครับ พี่น้องคันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขยบ้านเชียง Channel นะครับเด้อ พอมีกำลังใจในการถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ แต่ว่าสถานการณ์อัปเดตในมื้อนี้ก็เฝ้าระวังครับ มื้อนี้ไปขนลังลูกปืนขึ้นรถซอยนายจ้างอยู่ครับ เพราะว่าไอ้โกลานซีเรียยิงมาครับ เมื่อวานนี้เขายิงเข้าหม่องโรงงาน แต่ว่าเขามีไอ้ไอรอนโดมสกัด คันบ่สกัดนี่ โอ้ โรงงานมุ่นอุ้ยปุ้ย คนก็สิตายหลาย มาเว้าสู่ฟัง แต่ว่ามันมีไอรอนโดมสกัดครับ ภาคเหนือเลบานอนครับ แต่ว่านายจ้างผมนี่ไปภาคเหนือซีเรียครับ ไปอยู่โกลานครับผม ค่ายทหารใหญ่ ตอนนี้ก็บ่ได้ยินเสียงปืนปานใดครับ แต่ว่าอยู่ชายแดนนี่ แถวแก๊สโมนา แถวหยังครับ ถืกเขายิงเขาคือกันล่ะ ฝากพี่ฝากน้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ฮอด 500 เร็วๆ แหน่นะครับเด้อ พอมีกำลังใจในการถ่ายคลิปอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไปครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับ เอาไว้ส่ำนี้ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ